สวัสดีครับพบกับผมนายพีซิบซิบเห็นผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งแบบนี้ฮะมียุ้งฉางกองฟางแล้วก็มีเถียงนาหรือว่าที่พักชาวนานะฮะกำลังคิดว่าผมอยู่กลางทุ่งนาใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่า ผิดครับตอนนี้ผมอยู่ในตัวเมืองนี่แหละครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้มิวเซียมสยามแต่ มิวเซียมสยามเนี่ยจะมีบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้ได้ยังไงฮะก็เพราะว่าที่นี่ครับมีเทศกาลครับ Know-How ชาวนานักค้นคว้าแห่งท้องทุ่งครับที่เราจะมาเรียนรู้การทำนาในทุกแง่ทุกมุมจะน่าสนใจยังไงผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
Teen Style.
เกี่ยวข้าวนาในชักชวนกันไปแต่ตอนเช้า
คุณผู้ชมครับนิทรรศการในครั้งนี้ได้รวบรวมนะฮะทุกอย่างเกี่ยวกับการทำนาครับทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำนาทุกขั้นตอนฮะอย่างเจ้าเครื่องนี้คือรหัสชกมวยแต่ว่าไม่ใช่การชกมวยที่เป็นกีฬานะฮะเป็นรหัสชกมวยที่ใช้ในการทำนาครับคุณผู้ชมครับหลักการของรหัสชกมวยนะครับก็คือสาวปั่นผันไหลครับเราก็จะสาวนะฮะผมขออนุญาตว่าเรียกว่าสาวหมัดแล้วกันนะฮะไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะเป็นการปั่นเจ้าเครื่องตัวนี้เพื่อเราจะได้ผันน้ำนะครับเข้านาของเราน้ำก็จะไหลครับจากแหล่งน้ำที่ต่ำนะฮะไปสู่ที่สูงนะฮะที่เป็นนาของเรานั่นเองฮะนี่คือเครื่องอย่างหนึ่งที่ใช้ในการทำนาครับเรียกว่ารหัสชกมวยคุณผู้ชม
ดูใบเป็นบ่วงดูรวงก็โกงมองดูโค้งโค้งคล้ายๆคันเบ็ด พี่ก็เกี่ยวน้องก็เกี่ยวคนละเกี่ยวตั้งเกี่ยววันเดียวก็เสร็จ
คุณผู้ชมครับนี่คือคันไถนะฮะเราก็จะคุ้นกันดีนะครับในสมัยโบราณแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีกันอยู่นะที่เรานะจะเทียมควายแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับในการไถนาแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะก็เป็นรถไถนาซะส่วนมากนะฮะแต่นี่คือสิ่งที่ยังอนุรักษ์แล้วก็ใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่ดั้งเดิมครับก็คือคันไถนี่แหละครับ
ของข้าวไม่พอยังมีต่อของหวานไข่ต้มน้ำตาลรสหวานเสด็จ พอกินข้าวเพลละเพลลงนา
คุณผู้ชมครับนี่คือครกกระเดื่องนะฮะหลักการก็คือการกระดกกระแทกกระเทาะนะครับก็คือเราจะกระดกครับครกกระเดื่องนี้ก่อนนะฮะให้ลงไปกระแทกข้าวเปลือกนะครับและกระเทาะให้ข้าวสารออกจากข้าวเปลือกนั่นเองครับนี่คือหลักการของครกกระเดื่องนะฮะ
อ่อนแอนเอวบาง
เอาจริงๆคุณผู้ชมหนักเอาเรื่องเลยเนี่ย
ดูหน้าแฉลมดูแก้มเป็นพวงในตาสองดวงเหมือนดังกับเพชร ที่อยากจะโอบเอาไว้ทั้งอก
คุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องสีข้าวด้วยมือนะครับหลักการของเครื่องนี้นะฮะมี3อย่างก็คือโยกย้ายครับส่ายและก็สีนะฮะ เราต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะมันจะได้หมุนไปนะครับถ้าเกิดเราหยุดเนี่ยเวลาไปอีกทีเนี่ยมันจะยากฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
หน้าฝนปลูกข้าวหน้าหนาวปลูกแตงพอถึงหน้าแล้งมาช่วยกัน
คุณผู้ชมครับนอกจากเครื่องสีข้าวด้วยมือแล้วนะครับทางนี้ฮะยังมีพันธุ์ข้าวให้เราดูกันเกือบ200สายพันธุ์เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับข้าวขี้ดมนะครับก็ล้อการหลงนางนวลเรียกว่าต้องมาดูเองครับกับข้าวทั้งหมดนี้เกือบ200สายพันธุ์เลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับขั้นตอนสำคัญในการทำนาอย่างนึงก็คือการดำนานะครับเดี๋ยวผมนะฮะจะลงไปดำนากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังดำนาอยู่นะครับให้ที่แห่งนี้นะฮะเป็นทุ่งนาย่อมๆกลางกรุงเลยแหละครับผมพร้อมแล้วผมไปดำนาก่อนนะครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็จะร่วมดำนากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะให้ที่นี่นะฮะเป็นทุ่งนาที่สวยงามนะครับ
สนุกมากเลยค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ ก็อยากให้ลองมาทำนะคะ มาสัมผัสวิถีชีวิตอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยทำแล้วก็มันเป็น อาชีพหลักของคนไทย แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนไทยมานานก็น่าจะลองมาสัมผัสดูค่ะ
ก็ดีใจค่ะ คนรุ่นหลังทำนาเป็นเหมือนกันนะคะ ก็ คือว่ากระดูกสันหลังของชาตินะก็ภูมิใจเหมือนกันที่ว่าเด็กในกรุงเทพเนี่ย เขามาทำนาเหมือนบ้านเราชาวนาแถวต่างจังหวัด เราก็ภูมิใจอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวหลากแง่หลายมุมเกี่ยวกับการทำนานะครับซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อคนไทยจะเรียกว่าเป็นอาชีพหลักของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนิทรรศการดีๆแบบนี้นะครับหรือว่าอยากติดตามความเคลื่อนไหวความเป็นไปของทุ่งสีทองแห่งนี้ก็สามารถมากันได้ที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติมิวเซียมสยามครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 30 กันยายนวันนี้ทีทิปต้องขอลาไปก่อนแต่ว่าคุณหมอสิเฟื่องยังมีหนังสือดีๆรอแนะนำอยู่ในช่วง Book Therapy สวัสดีครับ
เอ้าคุณคนไข้
อ้าวสวัสดีครับคุณหมอเจอคุณหมอก็ดีเลยครับผมมีเรื่องให้คุณหมอช่วยอยู่พอดีเลยครับ
ครับผม โอ้ยมีเรื่องอะไรให้คุณหมอช่วยครับเนี่ยแบกอะไรมาฮะหนังสือเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยฮะ
คือว่าผมนะครับจะทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ครับซึ่งตอนนี้ผมก็หาหนังสือมาทั้งวันแล้วครับเพิ่งได้แค่2ประเทศเองครับผมครับปวดหัวมากเลยครับไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไงดีครับเนื้อหามันเยอะไปหมดเลยครับคุณหมอ
คุณคนไข้พูดมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่าคุณคนไข้นะคุณคนไข้เนี่ยไม่ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับคุณหมอ
โอ้โหไม่เป็นไรครับคุณคนไข้คุณหมอมีทางแก้ครับ งั้นต้องเป็น หนังสือเล่มนี้เลยครับคุณคนไข้ครับ นี่ครับ Design Tour ของคุณสุภัตราศรีสุขครับนี่ครับรับไปเลย หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับคุณสุภัตราเนี่ยเขาจะรวบรวมนะครับประสบการณ์แล้วก็แง่คิดดีๆรวมไปถึงเก็บความรู้จากนานาประเทศเลยที่เขานะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับงานดีไซน์ด้วยแล้วก็เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะช่วยตอบโจทย์คุณคนไข้ในการทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ได้อย่างแน่นอน
ว้าวดีแล้วครับคุณหมองั้นผมขอยืมกลับไปอ่านที่บ้านแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับคุณคนไข้
คุณหมอนี่เหมือนเทวดาปลุกผมจริงๆเลยนะครับ
โอ้โหเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอสีเฟื่องประเทืองปัญญาปัญหาแค่นี้คุณหมอแก้ได้อยู่แล้ว <laughs> แง่มุมดีๆของงานดีไซน์จากทั่วทุกมุมโลกถูกรวบรวมมาไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว Design Tour อีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำนะครับ